บทเรียนของเราชื่อว่ามหัศจรรย์กับการลอยค่ะ
ครับเกี่ยวข้องกับอะไรครับอาจารย์
เกี่ยวข้องกับเรื่อง ความหนาแน่นนะคะ แรงลอยตัว แรงเหวี่ยง ความสมดุลค่ะ เด็กๆจะต้องเจอสถานการณ์ปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวปัญหา ในสภาพชุมชน ค่ะที่จะต้อง นำเรื่องที่ตัวเองอยู่ใกล้ตัวที่ เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเด็กยุคเทคโนโลยีไอทีสื่อดิจิตอลต่างๆนะคะเด็กจะได้นำความรู้ที่ตัวเองชอบมาช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ปกครองชุมชน นะคะในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ เสริมของครอบครัว ปัญหาก็คือเขาจะต้อง คิดออกแบบนะคะ สิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่งที่สามารถทำงานแทน มนุษย์ในขณะที่ไม่อยู่หรืออำนวยความสะดวกให้กับ อาชีพการเลี้ยงปลาของผู้ปกครองนะคะซึ่งเขาจะต้องใช้มือในการหว่านอาหาร นะคะอาหารมันมีกลิ่นฉุนแล้วก็มันอาจจะมีผลต่อสุขภาพสูดดมเข้าไปหรือว่าเกี่ยวกับมืออาจจะแพ้แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะต้องเดิน ผู้ปกครองเดินรอบบ่อเพื่อที่จะหว่านอาหารให้ทั่วถึงสิ่งประดิษฐ์ของเขาที่จะช่วยอำนวยความสะดวกคือผู้ปกครองไม่ต้องเดินเพราะการเดินอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุลื่นหกล้มนะคะตกน้ำจมน้ำก็ได้ตรงนี้เขาก็เลยใช้สิ่งที่เขาเล่นอยู่เป็นประจำเนี่ยคือเกี่ยวกับเกมกดที่มันใช้รีโมทเขาจะช่วยทำให้สิ่งประดิษฐ์ของเขานี่มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาในบ่อหรือรอบๆบ่อได้โดยไม่ต้องเดินนะคะเด็กๆจะชอบเพราะว่าเด็กจะ ได้เอาสิ่งที่เขาชอบเนี่ยไปช่วยผู้ปกครองและผู้ปกครองก็จะชื่นชอบว่าลูกเล่นเกมแล้วยังได้ประโยชน์เพราะว่าเขาชินกับเกมกดค่ะ
ครับ
ค่ะมหัศจรรย์กับการลอยนะคะมันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะคิด ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมาได้อย่างหลากหลาย นอกจากจะมาประดิษฐ์เครื่องช่วยให้อาหารปลาที่อำนวยความสะดวกแล้วมันยังสามารถ เรื่องการลอยนี่นะคะถ้าเขาสร้างทุ่นขึ้นมานี่นอกจากทำเรื่อง เครื่องช่วยให้อาหารปลาที่เขากำลังจะสร้างขึ้นนี่นะคะเขาอาจจะตั้งเวลาไม่อยู่ไปต่างจังหวัดหรือไปทำธุระนะคะมันจะทำงานอัตโนมัติเมื่อถึงเวลา ลำดับแรกเลยเราจะต้องให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานด้านโครงงานว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะให้เด็กเข้าใจว่าการเรียนรู้โครงงานโดยเฉพาะโครงงาน PBL มันจะต้องมีความพิเศษกว่าโครงงานทั่วๆไปนะคะ นอกจากประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมามันก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ธรรมดาแต่ถ้าไม่มีการไปทดลองใช้หรือว่าไม่เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันมันก็ไม่ใช่โครงงาน PBL โครงงานของเขานี่จะต้องสามารถขยายผล นะคะต่อชุมชนนะคะ ต่อเพื่อนต่อพี่น้องต่อครอบครัวได้ มีการประเมินชิ้นงานครั้งที่1ขั้นตอนคือจะต้องให้เขาสร้างทุ่นก่อนว่าทุ่นของเขาเนี่ยลอยน้ำได้ไหม balance ไหมสมดุลไหมแล้วก็ทดลองว่ามันรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อที่เขาจะได้ไป ใส่อาหารปลา เพื่อที่จะไปปล่อยลงไปนะคะนั่นคือทดสอบครั้งที่1ทดสอบว่าทุ่นรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ลอยน้ำได้อย่างไรครั้งที่2เด็กจะต้องเมื่อทุ่นรับน้ำหนักได้แล้วเขาจะต้องไปสร้างเครื่องมือใส่หัวอาหารแล้วก็สามารถ ให้อาหารโดยวิธีที่มันปล่อยได้กระจายรอบ ครั้งแรกคือเขาจะต้องค้นพบปัญหาแล้วเขาก็จะคิดวิเคราะห์คิดวิจารณญาณนะคะแล้วก็นำความคิดเหล่านั้นมาสังเคราะห์ ออกแบบนะคะออกแบบ ร่างแบบ เครื่องมือขึ้นมาแล้วก็ประดิษฐ์แล้วก็นำไปทดลองใช้กับสภาพจริงเลยคือบ่อปลาที่ท้องถิ่น คุณครูจะต้องสอนให้เขารู้ว่าศาสตร์พระราชา คือ3ห่วง2เงื่อนไขหนูจะต้องเกิดความรู้องค์ความรู้ตรงนี้ นอกจาก ตอนแรกเขาบอกว่า ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วนี่มันสามารถที่จะบังคับด้วยรีโมทได้เขาจะต่อยอดว่าเขาจะต้องทำให้มันตั้งเวลาได้ คือไม่ต้องมีคนไปยืนกดเพราะว่ามันยังใช้คนอยู่มันยังต้องเสียเวลาแทนที่จะเอาเวลาไปอ่านหนังสือไปท่องตำราแต่ต้องมานั่งกดให้อาหารปลาเงี้ย ไม่ใช่นั่งกดค่ะยืนกดแล้วก็เขาก็จะ ไปปรึกษาพี่ที่เรียนเทคนิคนะคะว่าจะทำยังไงต่อมันถึงจะสามารถตั้งเวลาได้ซึ่งมันจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นไปแล้วราคามันก็สูงนะคะนั่นคืออีกแบบหนึ่งและอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่ากลางคืน มันจะมีแมลงมา เห็นไฟเปิดบริเวณสระนะคะมันจะมีอยู่ดวงเดียวที่เขาล่อแมลงไว้อะแมลงก็จะมาผู้ปกครองเขาจะเอากระมังไปรองแล้วเอาแมลงไปทานเขาก็เลยเกิดความคิดจากการสังเกตของเขาว่าเครื่องของเขาน่าจะมีหลอดไฟ แล้วลอยอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยเปิดไฟไว้ ค่ะล่อแมลงกลางคืนปลาก็ได้กินอาหารมันก็จะเป็นการลดหัวอาหารที่จะให้ปลาลงไปได้อีกระดับหนึ่ง นี่คือความพอเพียงจากศาสตร์พระราชาที่เขาคิดได้ค่ะ